ดูดวงชาวราศีเมถุน นะครับผมดวงช้างเผือกจะเริ่มก็ต้องด้วยตัวเอง นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องค่อยๆประดิษฐ์ประดอยเริ่มต้นด้วยตัวเองเริ่มต้นด้วยของคนอื่นไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกงสีหรือว่าอะไรบางอย่างส่งต่อมาจากบรรพบุรุษนะผมท่านเริ่มต้นด้วยตัวเองจะได้ดีมากๆนะครับดวงช้างเผือกมันยิ่งใหญ่นะ ผมเพราะฉะนั้นนะผมพระราชาแห่งเหรียญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยท่านจะเกิดความมั่นคงแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นเรื่องปกตินะผมทำมาค้าขายจะทำกิจการอันใดก็ต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะครับผมก็เป็นไปได้ด้วยดี นะผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายและถือดาบตั้งขึ้นองค์บอกถึงตรงไปตรงมานั่นเองอย่าไปตุกติกกำไรเพิ่มนิดหน่อยหรือว่าอะไรนะผมอย่าไปทำ นะผมเอาตรงไปตรงมาเลยแบบนี้ก็คือแบบนี้ค่าส่งไม่คิดก็ไม่คิดนะผมนะครับตรงไปตรงมาไม่ต้องไปบอกค่าส่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทำมันเหมือนกับการซื้อใจคนด้วยซ้ำไปนะผมไม่ต้องไปคิดนะผมท่านตรงไปตรงมาดวงชะตาช้างเผือกมันต้องตรง นะครับต้องมุ่งมั่นต้องเอาจริงอย่าไปตุกติกเล็กๆน้อยๆเงินเพิ่มอีกนิดนึงค่าขนมไม่เอา ตรงไปตรงมาผมไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องคิดครับผมเป็นคนตรงเป็นคนซื่อตรงเพราะนี่คือดวงชะตาของช้างเผือก แล้วมันต้องยิ่งใหญ่นะพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งไฮประเพน โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มสี่ไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะมีเกณฑ์ชะตาออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถึงแม้มีดดาบจะปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้นดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่จะเป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านถ้าตกตำแหน่งบุญท่านต้องจัดหนักจัดเต็มนะไม่ใช่บุญมาแล้วบุญกุศลวาสนามาแล้วขี้เกียจ นะผมมีคนเอางานมาให้ไม่ทำ ส่งมานี่ให้ไม่ทำอารมณ์ติดเข้าไม่ได้นะผมท่านต้องทำจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวค่อยว่างแล้วค่อยไปท่องเที่ยวว่างแล้วค่อยไปจัดหนักจัดเต็มในชีวิตของท่านมาความฝันจินตนาการมีไว้อีกยาวนานที่จะต้องใช้ เพราะฉะนั้นปีศาจโมมามันรอมาก้ำกายท่านจะสู้กับมันไหวเหรอ นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาจิตใจของท่านตกตำแหน่งควีน นะผมควีนคืออะไรบ่งบอกถึงจิตใจยังเป็นความอ่อนโยนและความอ่อนแอซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจลึกๆเพราะฉะนั้นท่านต่อให้ท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่หมอซันก็จะบอกว่าอ่อนโยนอยู่ภายในใจลึกๆนะผมซิมถ้าเป็นคนจีนก็บอกซิมจ้อนึ่งนะอ่อนโยนแต่จริงๆมันไม่ใช่ นะผมบางคนนะลักษณะอ่อนโยนแต่มันไม่อ่อนโยนนะครับแต่บางคนรับรูปร่างใหญ่โตแข็งแกร่งแต่อ่อนโยนจิตใจอ่อนโยนเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้หมอซันทำนายว่าดวงชะตาคุณอ่อนโยนเพราะดวงช้างเผือกอ่อนโยน แล้วผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคมีดดาบปักลงมานะผมกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวฟ้าผ่าลงมาเปี้ยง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 ขออนุญาตนิด เห็นรูปฟ้าผ่า ผมขออนุญาตนิดหนึ่งอินไปหน่อยผมเปี้ยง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 ผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานใครไม่โดนไม่รู้หรอกมันก็คือการทะเลาะวิวาทมันเจ็บไปในใจลึกๆนะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายท่านจะมีคู่ครองที่ดีเข้ามานะด้วยบุญกุศลวาสนานะท่านมาบอกว่าข้าพเจ้าคู่ครองไม่ได้เรื่องอาจารย์นะผมท่านเลือกให้ดีนะเพราะว่าดวงของท่านตกตำแหน่งคู่ครองที่ดีถ้าท่านเชื่อการดูดวงหมอซันตกตำแหน่งคู่ครองที่ดีท่านควรที่จะต้องเลือกโอกาสทองให้แก่ท่านตัวเองนะคุณพลาดไปหรือเปล่าพลาดอะไรไปหรือเปล่า เพราะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงช้างเผือกจะต้องเจอคู่ของที่มีอำนาจบุญบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการตัดสินใจหนึ่งดาบจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะมุ่งตรงจัดหนักจัดเต็มการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านต้องตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง The Star ก็แปลว่าท่านจะมีโอกาสทองต่อเมื่อบุญกุศลวาสนาเข้ามาเท่านั้นก็แปลว่าอะไรให้รีบไปทำบุญไงครับ ครับไม่มีบุญครับผมจะมีบุญกุศลวาสนาได้ยังไงโอกาสทองก็ไม่มีเพราะฉะนั้นทำอะไรธรรมทานวิหารทานสังฆทานก็ทำบุญเรื่อยๆทำทุกวันปักธูปทุกวันไปศาลเจ้าปักธูปครับถ้าท่านอยู่ใกล้ศาลเจ้าแล้วก็ปักธูปทุกวันอากงช่วยอัวด้วยอัวจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านขออย่างนี้เลยไม่ต้องอายบางคนอายเศรษฐีเลยเหรอ เศรษฐีเลยเหรอเงินล้านเลยเหรอ โอ้จะเป็นเศรษฐีเงินล้านปักธูปมาทุกวัน มาปักธูปทุกวันปักธูปทุกวันมีของมาติดไม้ติดมือไหว้ผู้ใหญ่นะของติดไม้ติดมือวางทุกวันขนมมาวางทุกวัน นะผมของทองแก้วแหวนเงินทองมาวางทุกวันวางให้สวยสดงดงาม นะผมอากงชอบ นะผมเพราะว่ามันมีความ เขาเรียกว่ามีสื่อสัมพันธ์สื่อสัมผัสพิเศษ สื่อสัมผัสซึ่งกันและกันไม่เคยมาสื่อสัมผัสไม่เคยแผ่บุญให้กับนะครูบาอาจารย์และครูบาอาจารย์ที่ไหนจะมาเป็นสื่อสัมพันธ์สำคัญเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะต้องเปิดทางของท่านเองดวงช้างเผือกไม่ใช่ช้างเผือกเป็นหลบอยู่ในป่านะ ไปยากจนยากลำบากนะไม่ได้นะช้างเผือกท่านก็เปิดชะตาชีวิตของท่านเองเปิดความมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจิตใจที่อ่อนโยนเด็กน้อยจะนำพาซึ่งโอกาสดีเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารายได้ของท่านจะสูงมากขึ้น ขอทำนายว่าดวงชะตาวัยกลางคนจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่เราไม่ทำนายไกลๆอย่างนั้นเราทำนายแค่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกับสับสายในช่วงชะตาช่วงนี้นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาหายพิเทศ ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอดทนอดกลั้นมานานข้าพเจ้าขอบุญกุศลวาสนาจากทวยเทพได้หรือไม่ท่านเทพเจ้าขาโปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบเหรียญทองจะคิดอยู่ในหัวในมือในเท้า เหยียบมันเอาไว้ เงินของข้าต้องเป็นของของข้า ใครอย่ามายุ่งเกี่ยวเดี๋ยวเจอดี นะเดี๋ยวจะจัดให้ นะผมเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเวทบายดวงนี้ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวอย่าปะทะกับใครใดๆทั้งสิ้น ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้หัวใจหมอซันได้ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจ๊ะสวัสดีครับ